ลาบนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองนะคะ หรือจะเอาพริกสดก็ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อย นะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ สูตรไขมันต่ำนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เหมือนกับหนังหมูเลยทุกคน ดูสิ เหมือนหนังหมูไหมหนังหมู เห็ดหูหนูดำนะคะ หั่นให้เหมือนหนังหมู ไฟเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย อันนี้พอเห็ดหูหนูดำเริ่มจะสุกแล้ว เนะใส่เห็ดหูหนูขาว แต่ถ้าใครรู้สึกกินเห็ดหูหนูขาวไม่ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เนะจะใส่เห็ดหูหนูขาวลงไปเล็กน้อย 3 ชิ้น ตอนนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการปรุง รสอูมามินะ ถ้าทุกคนกินถั่ว ทุกคนเอาถั่วไปปั่น เลือกถั่วที่ตัวเองชอบ แต่อันนี้เนเอาเห็ดไปปั่น เรากินเห็ดอะไรเราก็เอาไปปั่นนะคะ เนจะกินเห็ดแครง เนก็จะเห็ดแครงใส่ลงไป เป็นอูมามิแบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็คน แต่ถ้าใครนิยมถั่ว ก็ปั่นถั่วจะเป็นถั่วเขียวซีกก็ได้ ปั่นแล้วก็ใส่ลงไป คือหอมแดง นี่เนใช้หอมแขกนะคะ ใส่หอมแขกลงไป กระเทียมสดเนี่ย ใครจะใส่ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ แต่ว่ากระเทียมสดเนี่ยใส่เพื่อจะได้กินกระเทียมอะเนาะ ใส่กระเทียมสดไปเล็กน้อย เราจะปรุงรสนะคะ ในใช้เฉพาะรสเค็มอย่างเดียวไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ อันนี้เป็นดอกเกลือ ดอกเกลือเขาจะเป็นเกลือเหมือนกับไม่เค็มจัดนะคะ เป็นเกลือแบบออกแนว คือเขาก็จะอุปมาว่ามันหวาน แต่มันก็หวานจริงๆนะ มันทำให้ชูรสขึ้นมาค่ะ ส่วนตัวนี้สำหรับใครไม่ทานเนื้อสัตว์ เราก็ใส่เกลือดำลงไปนะคะทุกคน อารมณ์คนไม่ทานเนื้อสัตว์ เพราะในเกลือดำจะมีอะไรต่างๆที่ในเนื้อสัตว์มีเนาะ อย่างเช่นแร่ธาตุ เกลือแร่อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็คนไป แล้วอีกสิ่งหนึ่งของลาบที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วค่ะ โรยข้าวคั่วไปนะคะ เอาแต่พอประมาณ จากนั้นเราก็จะได้รสเค็มรสนัวอยู่ในนี้และ ไป อันนี้ในปิดไฟแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียวิตามินเนาะ เราก็จะได้กินวิตามิน เอาแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป นี่แครอททุกคน แครอทนี้จะทำเอาไว้วันนี้ต้องทำข้าวยำ ก็ใส่แครอทลงไป คือเราการทำอาหารเนี่ย เราทำวัตถุดิบที่เรากินได้ ต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นยำ เดี๋ยวเราจะเทใส่จานแล้วลองมาชิมกันนะคะทุกคน อาจจะเอาพริกป่นมาเคียงก็ได้ นะคะ หรือจะเอาพริกสดก็ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้ว นี้จะแอบใส่พริกป่นลงไป เล็กน้อย <laughs> ไม่เล็กน้อยสิ เราต้องเคลียร์มาเดี๋ยวเผ็ด โอเคนะคะ เดี๋ยวจะกินให้อร่อยอร่อย เราจะลองมาชิมว่ากินอร่อยกินยังไง ทุกคนสังเกตไหม อันนี้เผือก เผือกเนี่ยเราสามารถเอามาทำน้ำเผือก น้ำมันเทศได้นะ ปั่นแล้วก็กินน้ำเผือกน้ำมันเทศนะ แต่อันนี้ก็จะบางทีก็จะกินเคียงกับข้าวนะคะ จะกินข้าวน้อยๆทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกเทคนิคการกินให้แบบอร่อยนะทุกคน อันนี้ รสชาติก็จะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เพื่อสุขภาพนะ จะไม่มีน้ำตาล เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูก่อน รสชาติ อร่อยค่ะ มีผักแก้ม แต่ ถ้าสมมติว่าเราอยากหวาน นี่แนะนำ เผือก กับมัน ถั่วลิสง ถั่วต้มนะทุกคน เนี่ยอันนี้หวาน พอมากินกับอันนี้ลงตัวมากเลยค่ะ เข้ากันเลยอ่ะ กระเจี๊ยบก็ด้วย คนลองไปทำดูนะคะ